บรรยากาศยามแลงๆมาฝากพี่น้องครับ พามาเบิง ข้าวมะลิ105ครับพี่น้อง ออกฮวงหลายแล้วเด้อครับ ลมพัดเย็นๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆไปนำกันครับ ทางบ้านพี่น้องออกหลายหรือยังครับพี่น้อง ข้าวมะลิ105ครับ ส่วนทางบ้านพ่อใหญ่ดาก็ออกหลายแล้วเด้อครับเด้อ ฮวงงามนำครับปีนี้ เบิ่งครับพี่น้อง ทางบ้านพ่อใหญ่ดา มีแต่ข้าวหว่านเด้อครับ บ่มีข้าวดำครับพี่น้องบ่มีข้าวดำบ่มีข้าวหยอดครับ แต่ว่าก็ ถือว่างามอยู่ดอกครับพี่น้อง ก็ คือสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ออกฮวงงามเลยครับเด้อนี่ ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งฮวงข้าว ที่ออกใหม่ครับ มะลิ105เด้อครับเด้อนี่ ครับเบิ่งมาทางนี้ครับทางอาจจะย้อนแสงนะครับเด้อย่านบ่เห็นครับ กับบรรยากาศช่วงแลงๆครับพี่น้อง ก็ถือว่าออกฮวงได้เสมออยู่ครับปีนี้ ออก ฮวง 2-3 มื้อเกือบหมดเนาะครับเนาะ เกือบหมดครับ อุดมสมบูรณ์ในจักหน่อยครับปีนี้เพราะว่าน้ำท่าก็ พอดีพองามครับพี่น้อง สิหลายก็บ่หลายสิน้อยก็บ่น้อยครับ ครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าแหละครับ ช่วงแลงๆ ลมเย็นๆ ครับพี่น้อง ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่รับชมให้พ่อใหญ่ดาครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ